สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเรื่องเส้นขนานกับการเกิดมุมนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูการเขียนชื่อมุมกันก่อนนะคะ ว่าการเขียนชื่อมุมเขียนอย่างไรนะคะ ครูจะยกตัวอย่างเช่นมุม T นะคะ มุม T ซึ่งเป็นสีแดงตรงนี้นะคะ เวลาเขียนนักเรียนสามารถเขียนได้มออุมอมุม แล้วก็ตัว T หรือจะเขียนแบบนี้ก็ได้ เขียนตัว T แล้วก็ใส่หมวกให้ตัว T ข้างบนนะคะ หรือจะเขียนแบบนี้ก็ได้นะคะ เขียนตัว T แล้วก็มีเครื่องหมายเฉียงๆนะคะ แล้วก็ขีดตรงๆแบบนี้นะคะ ลักษณะแบบนี้สามแบบใช้แทนการเขียนมุม T นะคะ มาดูอีกหนึ่งตัวอย่างค่ะ ถ้าครูจะเปลี่ยนเป็นมุม O นะคะ มาดูมุม O เขียนอย่างไร ครูก็จะเขียนมออุมอมุมก็ได้นะคะ แล้วก็เลขแล้วก็ตัว O หรือว่าจะเขียนแบบนี้ ตัว O แล้วก็มีหมวกให้นะคะ หรือจะเขียนแบบนี้ก็ได้นะคะ เขียนได้ทั้งสามแบบเลยนะคะ นักเรียนสะดวกแบบไหนเขียนได้แบบนั้นเลยนะคะ มาดูการเกิดมุมตรงข้ามกันบ้างนะคะ ถ้าครูมีเส้นขนานนะคะ คู่หนึ่งนะคะ อันนี้คือเส้นส่วนของเส้นตรง อันนี้คือส่วนของเส้นตรงนะคะ ขนานกันสัญลักษณ์ขนานคือมีลูกศรตรงนี้นะคะ และมีเส้นตัดด้วยเส้นสีน้ำเงินตรงนี้นะคะ เส้นตัดนะคะ เอาละค่ะ มาดูการเกิดมุมกัน มุมที่เกิดก็คือจะเกิดได้แปดมุมนะคะ มาดูมุมตรงข้ามกันนะคะว่าคือมุมไหน มุมตรงข้ามนะคะก็จะมีด้วยกันคือมุม A กับมุม D นะคะ มุม A กับมุม D ซึ่งมีขนาดเท่ากัน มุม B กับมุม C นะคะ มุม B กับมุม C เห็นไหมคะ จะอยู่ตรงกับข้ามกันนะคะ แล้วก็มุม E กับมุม F นะคะ มุม E กับมุม F แล้วก็มุม G กับมุม H นะคะ ซึ่งเวลาเราพิจารณาพิจารณาเป็นคู่ๆนะคะ นักเรียนสังเกตตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้คือเส้นกากบาท ถ้ามุมตรงข้ามก็คืออยู่ด้านตรงข้ามกันนั่นเองนะคะ คุณสมบัติของมุมตรงข้ามที่เป็นคู่ๆคือจะมีขนาดเท่ากันนั่นเองค่ะ มาดูมุมที่สองนะคะ เรียกว่ามุมสมในนะคะ เด็กๆคงยังไม่เคยได้ยินคำนี้กันแน่เลยนะคะ ไปดูกันค่ะว่าจะเป็นอย่างไร มุมสมในก็คือมุม A กับมุม G นะคะ นักเรียนจะเห็นว่า จะมีการอยู่ด้าน นอกเส้นขนานและก็ด้านในเส้นขนานเห็นไหมคะเรียกว่ามุมสมในนะคะมุม B กับมุม E ซึ่งเป็นตัวสีฟ้าเห็นไหมคะมุม B กับมุม E ใช่ไหมคะเรียกว่ามุมสมใน นั่นหมายความว่าจะอยู่เป็นมุมที่อยู่ด้านนอก มุมหนึ่งเป็นมุมที่อยู่ด้านในเส้นขนานมุมหนึ่งนะคะแล้วก็เป็นมุม C กับมุม F มุม C กับมุม F สีเขียวแล้วก็มุม D กับมุม H มุม D กับมุม H เห็นไหมคะ ถ้าเราดูกันดีๆก็คือมุมสมในก็คือจะเป็นมุมที่อยู่ ด้านในหนึ่งมุมนะคะด้านในเส้นขนานหนึ่งมุมแล้วก็อีกมุมหนึ่งจะอยู่ด้านนอกเส้นขนานนั่นเองค่ะ มาดูมุมแย้งภายในกันนะคะจำได้ไหมคะมุมแย้งภายในนะคะ ยังจำได้ไหมคะว่ามุมแย้งภายในคือตัวไหนนะคะถ้าดูดีๆก็คือจะอยู่ด้านในของ เส้นขนานนั่นเองก็คือจะเป็นตัวสีฟ้าคือมุม C กับมุม E และมุม D กับมุม G นะคะมุม C กับมุม E และมุม D กับมุม G นะคะจะมีขนาดเท่ากันนั่นเองค่ะ มาดูตัวที่สี่คือมุมแย้งภายนอกนะคะมุมแย้งภายนอก อ่านักเรียนจะเห็นใช่ไหมคะว่าจะต้องอยู่ด้านนอกเส้นขนานใช่ไหมคะตรงนี้คือเส้นขนานใช่ไหมคะมุมภายนอกก็ต้องอยู่ด้านนอกเส้นขนานเพราะฉะนั้นก็จะได้แก่มุม A กับมุม H นะคะมุม A กับมุม H แล้วก็มุม B กับมุม F นะคะซึ่งเป็นสีเขียว สองมุมนี้เราเรียนกันมาแล้วนะคะ ไปดูมุมที่ห้ากันค่ะมุมที่ห้าคือมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวาง เอาละค่ะมาดูกันนะคะ มันด้านนี้คือด้านในเส้นขนานนักเรียนยังจำได้ไหมคะมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันอันนี้คือด้านในเพราะฉะนั้นด้านในก็จะมีมุมสีชมพูคือ C G D E นะคะด้านในนะคะเราจะมาจับกันเป็นคู่ๆค่ะ มุม C กับมุม G นะคะอยู่ด้านเดียวกันนะคะอยู่ฝั่งเดียวกันนะคะฝั่งซ้ายมือนั่นเองส่วนมุม D กับมุม E ก็จะอยู่ด้านขวามือนะคะซึ่งเป็นมุมที่อยู่ภายในนะคะอยู่ด้านข้างเดียวกันนั่นเองค่ะ มาดูมุมที่หกกันบ้างคือมุมภายนอกที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางเส้นนี้คือเส้นขนานใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นด้านนอกก็คือจะมีสองด้านจำได้ไหมคะที่คุณครูเคยอธิบายไว้แล้วนะคะมุมที่อยู่ด้านนอกก็คือมุม A มุม B มุม F มุม H นะคะให้นักเรียนสังเกตสีนะคะ เพราะฉะนั้นมุมที่เท่ากันก็คือมุม A กับมุม F เป็นมุมภายนอกที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางและมุม B กับมุม H ก็เป็นมุมภายนอกที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวาง นักเรียนยังจำได้ไหมคะว่ามุมภายนอกและมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางพวกเนี้ยนะคะ มีคุณสมบัติอะไรเอ่ย แน่นอนค่ะทั้งสองมุมนะคะเมื่อรวมกันแล้วนะคะจะต้องมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบนั่นเองค่ะนะคะจะต้องมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบถ้าเอาสองมุมมารวมกันนะคะคุณสมบัติข้อนี้ยังจำได้ไหมคะ และมาดูมุมสุดท้ายกันค่ะเรียกว่ามุมประชิดนะคะ วิธีพิจารณามุมประชิดให้ดูแบบนี้นะคะ เส้นลูกศรตรงนี้นะคะเส้นลูกศรตรงนี้นะคะก็คือ ครูให้เป็น แนวนอนนะคะครูให้เป็นแนวนอนนะคะเอาละค่ะ เส้นสองเส้นนะคะขนานกันนะคะส่วนของเส้นตรงสองเส้นขนานกันมีเส้นตัดขวางจะเกิดมุมแปดมุมถ้าเราพิจารณาตามแนวนอนนะคะในลักษณะของมุมประชิดดูตามแนวนอนนะคะนะคะดูตรงนี้นะคะตรงเลเซอร์เลเซอร์ตรงนี้นะคะเพราะนั้นอันนี้คือมุมประชิด ดังนั้นตัวนี้ก็จะเป็นมุม A ประชิดกับมุม B มุม C ก็คือประชิดกับมุม D ตรงนี้เห็นไหมคะตามแนวนอนมุม G ก็ประชิดกับมุม E นะคะตามแนวนอนและมุม F ก็ประชิดกับมุม H ตามแนวนอน แต่ถ้าเรามาดูตามแนวตั้งกันบ้างล่ะคะตามแนวตั้งนะคะตามแนวตั้งดูเลเซอร์เห็นไหมคะครูจะดูตรงนี้เห็นไหมคะ ให้มันเป็นสีเขียวเหมือนกันเห็นไหมคะมุม A กับมุม C ตามแนวตั้งอย่างนี้ดังนั้น มุม A ก็คู่กับมุม C ใช่ไหมคะ แล้วก็มุม B ก็คู่กับมุม D นะคะแล้วก็มุม G ก็คู่กับมุม H F F นะคะแล้วก็มุม E ก็คู่กับมุม S นะคะตามตามสีของมุมเลยนะคะซึ่งลักษณะของมุมประชิดกันเนี่ยเมื่อรวมกันแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นตามแนวนอนหรือตามแนวตั้งเด็กๆเห็นไหมคะเนี่ยอ่าโค้งๆแบบนี้นะคะพอโค้งๆแบบนี้ปุ๊บมันก็จะกลายเป็นเส้นตรงอันนี้ก็จะกลายเป็นเส้นตรงเพราะฉะนั้นก็รวมกันแล้วก็จะดั้งได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศานั่นเองค่ะนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เราเรียนแล้วนะคะทั้งหมดกี่มุมเอ่ย เจ็ดมุมด้วยกันนะคะไม่ยากเลยนะคะทีนี้ไปดูข้อสังเกตกันนะคะ ข้อสังเกตก็คือเส้นตรงสองเส้นหรือส่วนของเส้นตรงสองเส้นเมื่อขนานกันแล้วจะทำให้เกิดมุมแย้งภายในมุมแย้งภายนอกมุมตรงข้ามมุมสมในซึ่งมีขนาดเท่ากันนะคะและข้อที่สองก็คือเมื่อเส้นตรงสองเส้นหรือส่วนของเส้นตรงสองเส้นขนานกันนะคะ แล้วจะทำให้เกิดมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางและมุมภายนอกที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางและมุมประชิดนะคะรวมกันแล้วได้หนึ่งร้อยแปดสิบนั่นเองนะคะคุณสมบัติสองข้อนี้นักเรียนต้องจำเอาไว้นะคะเพื่อที่จะใช้ในการคำนวณต่อไปค่ะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้า ห้าสิบห้า ห้าสิบหก นะคะวันนี้ครูก็ขอสวัสดีค่ะ